เค จื่อบ่มื้อมื้อวานนี้เรา อันน่ะ เฮ็ดแหนมทอด เราปั้นแหนมแล้วเราเอาเข้าไปไว้ใน อ่า ตู้น้ำแข็ง เข้าไว้ในช่องแข็ง แล้วมื้อนี้เราสิมาเฮ็ด อ่า แหนมส้มหมูกินกัน นี่เราหาก็เอาออกมาจากตู้น้ำก้อน ทอดเลยเนาะ น้ำร้อนละ น้ำมันร้อนละ มันเป็นก้อนอยู่มันก็เลยอยากแตก โอเค เราใส่แต่ไข่แดงมันก็บ่ขึ้นฟอดหลายนะ เฮ็ดไฟกลางบัดนี้ สีงามบ่ เราก็มาปิ้นมัน อีกข้างหนึ่งขึ้นมา คันทางนี้มันเหลืองงามแล้วเราก็เอาออก ถ้าบึดเดียว ใกล้สิได้ละ เราเพิ่มไฟแรงขึ้นหน่อยหนึ่งเพื่อบ่ให้มันดูดน้ำมัน บ่ให้มันอมน้ำมัน ประมาณนี้ก็ถือว่าได้ละ ประมาณนี้ ถือว่าโอเคละ เราก็ตักออก ปิดไฟเลย ตักออก แล้วเราก็ปล่อยไว้ให้เย็น แต่จะค่อยมาคั้น อ่า ในนี้เครื่องปรุงเรามีน้ำปลา น้ำบักนาว แป้งนัว แล้วก็อันน่ะ มีส้มหมู แล้วก็มีหนังหมูต้ม แล้วก็มี อ่า หอมป้อม ผักบัว อันนี้สูตรง่ายๆของสาวลาวออส บ่พิถีพิถันหลาย เราท่าให้อันน่ะ อ่า แหนมทอดเรามันอันน่ะเย็นหน่อยหนึ่งแล้วเราจะค่อยมาคั้นกัน ท่าจักสองสามนาทีเนาะ เราสิมาคั้น แต่ อ่า เราสิคั้นสองแบบ เพราะว่าแบบหนึ่งหั้น ผู้หนึ่งหั้นบ่กินส้มหมู เราก็เลยต้องได้ใส่แต่หนังซื่อๆ แล้วแบบที่สองเราใส่ส้มหมู มาเบิ่งนำกัน เราสิเฮ็ดแบบอันน่ะบ่ใส่ส้มหมูก่อน แบบนี้แบบบ่ใส่ส้มหมู งามๆเห็นบ่ สีมันก็งามแล้วมันก็กรอบอีก เราใส่ อ่า ใส่หนังให้เพิ่น เอาหลายเติบ ในข้าวตอนเราคั้นหั้นเราใส่ อั่น เกลือหน่อยหนึ่งแล้ว แต่ว่าเราใส่เกลือ อันน่ะ ชมพู เกลือ อันน่ะ หิมาลัยบ่ อือ ใส่น้ำปลา เราใส่บ่วงครึ่ง บักนาวประมาณบ่วงหนึ่ง อ่า แป้งนัว แล้วก็ซาวให้เข้ากัน สูตรนี้สิบ่เผ็ด ซิมเบิ่ง อืม ถือว่าได้ละ ออกส้มๆหน่อยหนึ่ง ใส่ถั่วดิน แล้วนางก็บ่กินอันน่ะผักบัวอีก ก็เลยได้ใส่แต่หอมป้อม หลายเรื่องอยู่เนาะ แล้วง่ายๆ อันนี้ตัวบ่ใส่ส้มหมู ก็ใส่บักเผ็ดไปแซม งาม ตัวนี้สูตรของอันน่ะบ่ใส่ส้มหมูใส่แต่หนังซื่อๆ คันอยากให้นั่นเราก็โรยบักถั่วดินใส่อีก แต่ส่วนหลายเราสิกินกับ อ่า ย้านบักถั่วดินมันเซากรอบหั้นนะ บัดนี้ของเราเองบัดนี้ ตัวนี้ใส่ส้มหมู ตัวนี้ใส่ส้มหมู ใส่หนังลงไป สูตรที่เราใส่ส้มหมูนี่เราใส่บ่ใส่บักนาวหลายนะ อืม อืม น้ำปลาก็ประมาณบ่วงหนึ่ง แล้วก็เอาน้ำนี่ใส่น้อยหนึ่ง สูตรเฮาเองเฮากินนี่ที่สาวลาวออสกินนี่สิบ่ได้ใส่แป้งนัว เพราะว่าเราบ่ค่อยกินแป้งนัว แต่ว่าอันน่ะอ่า พวกอันเพื่อนๆพวกหมู่ทั้งหลายนะ มักใส่แป้งนัวหั้นน่ะก็อันก็ใส่โลดเด้อ แล้วก็ใส่บักถั่วดินโรยลงไปแล้วบ่ยาก ง่ายๆ เราก็ใส่บักเผ็ดบ่ใส่ส้มหมู ตัวนี้ใส่ส้มหมู อ่า อันนี้แม่นวิธีเฮ็ดแหนมแบบขี้คร้าน ง่ายๆ กินง่ายๆ ล็อกดาวน์ซอกหา วัตถุหรือว่าวัสดุที่เรามีหั้นขอแต่ให้รสชาติมันแซ่บ ก็ถือว่าใช้ได้ ขอบใจ